อ้าวว่าไงนักสิทธิ์รู้หรือยังนอกจากน้องใบหม่อนนี่มีหนุ่มไทยตุยที่ปอยเปตแล้วนะโดนทารุณจนตุยเลยไม่รู้ว่านักสิทธิมนุษยชนเขารู้หรือยังนะจะออกมาปกป้องคนไทยคนนั้นไหมนะแต่อย่างว่าเลยนะแค่ตุยเองไม่ได้โดนทรมานด้วยลำโพงจ่อหูซะหน่อยใช่ไหมนี่ถ้าเป็นลำโพงเปิดเครื่องเสียงดังๆนะป่านนี้นักสิทธิ์ออกมาแสดงตัวแล้วนี่เงียบกริบอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างคนที่ไปทำงานที่ปอยเปตนะเพราะเขาไปทำงานอะไรคนไทยรู้ดีอยู่แต่เขาจะทำผิดอะไรก็แล้วแต่ให้เขามารับผิดในกฎหมายที่ประเทศไทยดีกว่าไหมดีกว่าให้เขาไปโดนทำร้ายตุยอยู่แบบนั้นนะและตุยแบบว่าประเทศไทยไปช่วยเหลืออะไรไม่ได้ด้วยนะองค์กรต่างๆสิทธิต่างๆไปช่วยอะไรไม่ได้เลยไม่ช่วยไม่พูดไม่หือไม่อืออ๋ออย่างว่าอีนักสิทธิ์คนนั้นเขาไม่ใช่คนไทยนี่หว่าลืมไปน่าจะมีสัญชาติเขมรประเทศที่มีแต่สแกมเมอร์และอาชญากรรมนักสิทธิ์เขาชอบปกป้องนักละแต่ที่กับคนไทยด้วยกันไม่เคยปกป้องน้ำไม่ท่วมรูหรือไงถึงออกมาแสดงสิทธิ์ให้คนไทยด้วยกันไม่ได้อะจริงๆแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่นะแต่พวกที่มีตำแหน่งเนี่ยแม่งทำให้ประเทศตัวเองไม่น่าอยู่ดูอย่างไอ้แก่แห่นี่ดิมึงคิดได้ยังไงวะว่าประชาชนคนไทยเนี่ยเขาออกมาปกป้องทหารแนวหน้าที่เสียขามึงกลับบอกว่าพวกประชาชนที่ปกป้องทหารคือคนข้างชาติเพราะอยากต่อว่าไอ้นักสิทธิ์ก็เพราะมีคนแก่แห่แบบมึงนี่แหละประเทศถึงได้ไม่ไปไหนอะมีความคิดได้แค่นี้ถ้าไอ้พวกมีตำแหน่งอย่างไอ้นักสิทธิ์เนี่ยมันทำตัวคุ้มกับเงินเดือนที่ได้มาจากภาษีอากรราษฎรของคนไทยใครเขาจะไปว่ามันได้วะคนส้นอะไรปกป้องประเทศอื่นมากกว่าประเทศตัวเองมึงลองคิดเล่นๆนะถ้าสมมุติไอ้คนที่ไปตุยอยู่ที่ปอยเปตหรือทหารที่เสียขาเป็นมึงอะมึงจะเงียบแบบนี้ไหมแปลว่าคนที่มีตำแหน่งอย่างพวกมึงไม่ได้มองทหารที่เสียขากับคนไทยที่ตุยที่ปอยเปตเป็นคนประเทศเดียวกันเลยเด็กก็อย่างว่าเนี่ยพวกมึงมันใจเขมรแล้วทำไมมึงไม่เป็นนักสิทธิ์ที่เขมรวะมึงจะมาเอาเงินเดือนที่ประเทศไทยทำไมนู่นไปขอไอ้ฮุนเซนนู่นออกตัวให้เหมือนได้ผัวอยู่ที่เขมรเลยนะจรรยาบรรณไม่มีเลยนี่ถ้ามึงไม่ได้ผลประโยชน์ก็คงไม่ออกมาเรียกสิทธิ์ให้เขมรหรอกและก็ไม่น่าเชื่อนะคนพวกนี้มีตำแหน่งอยู่ได้นานด้วยนะนี่ไงเหตุผลที่ทำให้ประเทศไทยอยู่กับที่เพราะไอ้คนที่มีตำแหน่งเนี่ยมันทำตัวส้นแบบเนี้ยก็นึกว่าแค่เขมรที่เป็นหอกข้างแคร่ที่ไหนได้คนไทยด้วยกันที่มีตำแหน่งแม่งก็เป็นหอกข้างแคร่ไม่ต่างจากเขมรเลยนี่ คลิปนี้ผมมาแสดงความดีใจกับชาวบ้านที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมด้วยนะครับเพราะเห็นท่านนายกบอกว่างบประมาณที่จะเอาไปช่วยเหลือชาวบ้านอนุมัติแล้วหลังคาเรือนละ 9,000 เป็นการเยียวยาแบบขั้นบันได 1 เดือน 9,000 เดือนที่ 2 เพิ่มอีก 5,000 ส่วนใครที่โดนบ้านน้ำท่วมเกินถึง 4 เดือน อาจจะได้ 20,000 กว่าบาทก็ยินดีกับพี่น้องชาวไทยที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมด้วยนะครับถึงแม้เงินเยียวยานั้นอาจจะน้อยกว่าเงินเดือนสสเพียงเดือนเดียวแต่อย่างน้อยถือว่าเรายังได้จริงๆบ้านผมไม่ได้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมหรอกครับแต่การที่ผมออกมาพูดเพราะอยากให้ชาวบ้านที่โดนน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ได้รับรู้ว่าอย่างน้อยๆรัฐบาลก็ยังไม่ได้ลืมเราผมขออนุญาตตั้งคำถามแทนชาวบ้านที่น้ำท่วมได้ไหมครับท่านนายกครับงบประมาณนี้เป็นจำนวนงบประมาณเท่าไหร่ในการช่วยเหลือชาวบ้านครับผมไม่ได้สงสัยในการเบิกงบนี้นะครับแต่แค่อยากจะให้ท่านนายกตรวจสอบให้ดีนะครับว่างบประมาณนี้ที่จะเอาไปช่วยเหลือชาวบ้านที่จะส่งต่อให้ผู้มีตำแหน่งในพื้นที่ได้เอาไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านชาวบ้านเขาจะได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยตามเหตุตามผลที่พวกเขาได้รับความเสียหายหรือเปล่าเพราะลองคิดดูเล่นๆนะครับหลังไหนที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมแค่เดือนเดียวก็จะได้รับ 9,000 บาทบ้านหลังนั้นๆอาจจะโดนแอบอ้างว่าโดนน้ำท่วมถึง 4 เดือนได้เพราะเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใคร บางทีคนที่ได้รับงบประมาณตรงนั้นมาและเป็นตัวแทนไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านเขาอาจจะทำแบบที่ผมพูดก็ได้เลยอยากให้ท่านนายกตรวจสอบข้อเท็จจริงในการช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านในครั้งนี้ด้วยผมกลัวชาวบ้านเขาไม่ได้รับสิทธิ์ของเขาแบบที่เป็นก็แค่ไม่อยากเห็นชาวบ้านที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปโดนแอบอ้างสิทธิ์เพื่อรับงบตรงนั้นเพราะยุคสมัยนี้เม็ดเงินมันเปลี่ยนสันดานคนได้ครับก็เพราะเม็ดเงินพวกนี้แหละครับที่ทำให้ประเทศไทยย่ำอยู่กับที่ไม่ได้พัฒนาไปข้างหน้าเพราะผู้มีตำแหน่งหลายๆคนของประเทศไทยเลือกที่จะมองข้ามความลำบากของประชาชนโดยการเอาเม็ดเงินและงบประมาณพวกนี้มาเป็นผลประโยชน์ของตัวเองถ้าเราจะต้องรบและจะต้องเสียงบ300ล้าน 3,000 ล้านหรือว่า 300,000 ล้านแต่มันเป็นการสูญเสียเพื่อปกป้องประเทศเป็นการสูญเสียเพื่อปกป้องอธิปไตยไทยผมว่าการเสียงบประมาณครั้งนี้คุ้มครับอย่างน้อยผลประโยชน์ที่ได้รับนั่นก็คือแผ่นดินของเราส่วนในคนที่ออกมาพูดว่าประเทศไทยอาจจะต้องเสียงบถึง 300,000 ล้านถ้าต้องรบนั้นกูขอถามกลับว่านั่นเป็นเงินส่วนตัวของพวกมึงหรือไงนั่นมันคือเงินภาษีมึงไม่ได้เอาเงินส่วนตัวออกมึงไม่ต้องพูดสสบางตัวเอ้ยไม่ใช่สสบางคนที่ออกมาพูดเรื่องงบประมาณในการรบมึงลองย้อนมองกลับกันพรรคแต่ละพรรคสีแต่ละสีภาษีที่ต้องเสียให้มึงต่อพรรคต่อสีปีละ400ล้านประชาชนอย่างพวกกูเคยได้อะไรจากพวกมึงไหมก็ไม่เคยงบประมาณที่ต้องเสียเป็นเงินให้พวกกับมึงพวกมึงหลายๆคนไม่เคยคิดจะออกมาปกป้องประเทศเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นพวกมึงไม่ต้องเสือกมาเสียดายงบประมาณในการรบสิ่งที่น่าเสียดายคือเสียเงินภาษีให้กับพวกมึงมากกว่าตำแหน่งที่พวกมึงมีผลประโยชน์และคอร์รัปชันที่พวกมึงได้รับผลประโยชน์เหล่านั้นประชาชนอย่างพวกกูและประเทศชาติไม่เคยได้รับส่วนนั้นเลยเพราะพวกมึงไม่เคยคิดจะพัฒนาประเทศเหมือนที่ปากว่าและไอ้คำพูดที่ว่ารบชนะแล้วได้อะไรถ้าผลสุดท้ายเราต้องไปแพ้ศาลโลกคำพูดส้นพันนี้ก็อยากจะถามมึงว่ามึงต้องปล่อยให้ทหารเสียขาแบบนี้อยู่เรื่อยๆและปล่อยให้เขมรมันลุกล้ำอธิปไตยไทยอยู่เรื่อยๆโดยที่มึงจะไม่ให้ทำอะไรกับแล้วแบบนี้มึงจะมีอธิปไตยไทยไว้ทำไมมึงยกประเทศให้เขาไม่ง่ายกว่าเหรอและศาลโลกมันเป็นมึงเหรอเพราะกูก็ไม่เห็นเขมรมันจะทำตามกฎตามเกณฑ์เลยเพราะถ้าศาลโลกมันมีความยุติธรรมขาทหารไทยก็คงไม่ต้องเสียอยู่แบบนี้และทำไมมึงไม่ลองมองกลับกันถ้าเรารบชนะทำไมพวกมึงไม่เอาความฉลาดของพวกมึงทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลออกมาทำอะไรเพื่อปกป้องประเทศบ้างล่ะไม่ใช่ด้อยค่าประเทศตัวเองอยู่แบบนี้การที่พวกมึงออกมาด้อยค่าทหารทั้งที่พวกมึงเองก็ปกป้องประเทศตัวเองไม่ได้ได้แต่ออกมาบอกว่าให้ยอมยอมยอมต้องทำตามประเทศมหาอำนาจโลกทั้งที่มันไม่ได้เป็นมิตรสัมพันธ์ที่ดีเพียงแค่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์และมึงจะต้องยอมมันเพื่ออะไรสสบางคนออกมาโพสเรียกสิทธิให้ปาเลสไตน์แต่พอทีกับประเทศตัวเองมึงเลือกที่จะเงียบถ้ามึงไม่รักประเทศตัวเองทำไมมึงไม่โอนสัญชาติไปอยู่ปาเลสไตน์จะมาอยู่ประเทศไทยให้มันหนักทำไมแปลกใจนะครับที่ประเทศไทยมีสสเลือกที่จะปกป้องประเทศอื่นแต่กับประเทศตัวเองเลือกที่จะเงียบทั้งที่ได้เงินเดือนจากภาษีอากรราษฎรของประชาชนคนไทยเป็นสสไทยเลือกที่จะปกป้องสิทธิของเพื่อนบ้านมากกว่าประเทศตัวเองบางคนออกมาเรียกสิทธิ์ให้แรงงานผมไม่ได้มีอคติอะไรกับแรงงานนะครับรู้สึกอิจฉาแรงงานด้วยที่มีความขยันและเป็นต้นแบบที่ดีที่ทำให้ผมอยากขยันตามพวกเขาแต่ก่อนที่จะเรียกสิทธิให้ชาวแรงงานมึงควรดูคนไทยด้วยกันก่อนบางคนยังไร้บ้านอยู่เลยแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนไหมและมึงรู้ไหมว่าประเทศไทยมีคนจนติดอันดับโลกมึงยังแก้ไขตรงนี้ไม่ได้เลยและทำไมมึงไม่เลือกที่จะพัฒนาคนในบ้านก่อนก่อนที่จะเอาคนนอกบ้านมาเป็นภาระถ้ามึงพัฒนาประเทศให้มันก้าวหน้าและลงตัวแล้วการช่วยเหลือแรงงานเพื่อนบ้านก็จะไม่มีใครค้านมึงเลยขอบคุณการชังชาติของพวกมึงนะที่ทำให้คนอย่างกูเลือกที่จะไม่ออกไปใช้สิทธิ์ในครั้งหน้าเนี่ยไทยอ่ะไปยิงพลเรือนเขาทำให้พลเรือนเขาตุยและทหารไทยก็ทำจริงด้วยนี่คือคำพูดของคนคนหนึ่งครับที่เรียกกันว่าสส ผมเรียกอีนี่ว่าอีมิซุโอะอีตัวนี้มีความคิดอคติกับทหารครับชอบออกมาด้อยค่าทหารอยู่บ่อยๆชอบเยินยอความคิดของสหรัฐและด้อยค่าทหารตัวเองและคำพูดของมันที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปเหมือนมันกำลังปูทางให้เขมรมาทำร้ายเราเพราะปากสสตัวนี้ยอมรับครับว่าอีสสตัวนี้ฉลาดครับแต่ความฉลาดของมึงไม่เอาประเทศตัวเองและแบบนี้มึงจะเข้าไปมีตำแหน่งกินเงินเดือนภาษีอากรราษฎรประชาชนทำไมทั้งๆที่มึงไม่เคยคิดจะออกมาปกป้องประเทศตัวเองได้แต่ด้อยค่าทหารแนะนำประเทศตัวเองให้ยอมเขาทุกอย่างทำไมไอ้ทำมันไปได้กับพ่อมึงเหรอมึงถึงจะต้องยอมมันนะแต่ก่อนผมก็เชียร์มันนะก็เห็นว่ามันฉลาดดีแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะฉลาดจนมองข้ามความสำคัญของแผ่นดินประเทศตัวเองนอกจากจะได้ค่าทหารตัวเองไม่รักษาประเทศตัวเองมึงก็ยังจะดูหมิ่นดูแคลนสถาบันอีกและไม่ใช่สถาบันเหรอที่เขาสืบทอดอำนาจต่อบรรพบุรุษมาและบรรพบุรุษพวกนั้นก็ปกป้องประเทศและสร้างแผ่นดินไว้ให้กับพวกเราได้อยู่กูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงมีความคิดอับอย่างนี้ได้ยังไงแต่ที่แน่ๆเลยถ้ามึงไม่พอใจในแผ่นดินที่มึงเกิดมึงโอนสัญชาติไปอยู่เขมรหรือไปอยู่ไก่ทำก็ได้นะจะได้ไม่ต้องเปลืองภาษีเป็นเงินเดือนให้พวกมึงด้วยทุกวันนี้หาดีแทบไม่ได้เลยกับพวกที่มีตำแหน่งรับเงินเดือนจากภาษีพยายามปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่มองข้ามสถาบันทั้งๆที่ประเทศไทยมีสถาบันเป็นพระประมุขทุกวันนี้ได้แต่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าภายภาคหน้ามีการเลือกตั้งเราจะไปเลือกใครดีเพราะคนดีที่คิดจะพัฒนาบ้านเมืองจริงๆยังมองหาไม่เจอเลยและทุกครั้งที่เลือกตั้งต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากเปลืองภาษีทั้งขึ้นทั้งล่องประชาชนเดือดร้อนต้องหยุดงานไปเลือกตั้งเลือกเข้าไปพวกมึงก็ไปทุจริตคอร์รัปชันกับงบประมาณเอื้ออำนวยให้นายทุนเอาแผ่นดินไปหาผลประโยชน์แบบนี้ประชาชนผู้เสียภาษีอย่างพวกกูทำไมต้องออกไปเลือกพวกมึงด้วยทุกวันนี้การกระทำของพวกมึงก็ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันว่าจะพัฒนาประเทศเลยและด้วยอำนาจที่พวกมึงได้ไปและประชาชนที่ต้องเสียเวลาไปเลือกพวกมึงแถมยังต้องเสียภาษีเป็นเงินเดือนให้พวกมึงอีกแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาประชาชนไม่เคยได้อะไรจากพวกมึงเลยพอเขาจะชัดเจนในการปกป้องประเทศสสอย่างพวกมึงก็ออกมาแสดงจุดยืนให้ยอมพวกเขาถ้ามึงจะออกมาแสดงจุดยืนแบบนี้มึงย้ายแผ่นดินอยู่มันไม่ง่ายกว่าหรือไงเพราะฉะนั้นสสอย่างมึงอิมิซุโอะมึงเป็นคนฉลาดแต่อย่าเอาความฉลาดของมึงมาใช้ในเรื่องไม่ดีเหมือนหน้าตาเพราะตราบใดที่มึงยังใช้สัญชาติไทยพูดภาษาไทยและมึงก็ได้เงินเดือนจากภาษีอากรราษฎรของคนไทยก็ควรแสดงออกว่ารักประเทศไทยประเทศของตัวเองบ้างอี